นะครับตอนนี้ด่างเพิ่นกลางลอยเด้อครับเด้อ นี่ครับนี่ เนี่ยเห็นบ่ยาวหุ่นเลย พูนคนอยู่หุ่น หูมันหลายแห้ง มันเลยต้องกลางยาวๆสิแหละ พี่ <laughs> ด่างบ่พ่อจ้อย
อ๋อได้เด้พื้นนึง
บ่ด่างไรป้าหญ้าตัวเหงา สุดเลยตัวพะลุง พี่ครับเบิ่งครับ มันค่อนข้างสีหกแน่ แต่หนูหลายแห้งห้อยหนูแลนกับหูหนูก็หลายกัน แต่มันสิออกมาเห็นง่ายๆบ่ครับ นี่เอามาใส่หูใหญ่เลยบัดนี้ ทำไง
ผู้สูงกูมู
อันนี้สูงสุดแล้วหูนี่ <laughs> ตอกเป็นเงาใหม่เลย
ไปส่วนควรเลย
นี่ยังพ่อ เป็นยัง
ตีแก้วมันสอดอยู่ในทั้ง
ไปบึดๆเลย ตัวลงไปทางไต่มั้งจริงๆ
นั่นน่ะเขาหูเหรอ
ตีเดียวนี่เขาแก๊ก
โอ้ยขี้โกหาง
เว้ยอ่ะเขาแก๊กยังดี กี่โก้
นี่
เดี๋ยวเห็นแล้วเมื่อกี้แล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยวสิริตี้แล้วเมื่อกี้
ลงไปลมแล้ว
นี่เขาไปนี่เนี่ยทางตามมันเลยบ่นี่มันเขาไปนี่นี่มันเขาไปมองนี่นี่ไม่หูบ่ ฮะ
มันเล่นไป
บ่นี่มันไปทางไหนนี่เห็นบ่นี่มันไปทางไหน มันบ่เขามันบ่ย่ำเขาหู มันบ่ย่ำเขาหู มันเห็นมันอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวก็แก๊กก็แก๊กนี่
มันเล่นหลอดเลย
บ่ มันหามันเขาบ่ได้ ตี
ยึด
ไห้
มีด่างมันบ่อยู่ในด่างนี่
ไห้มาไห้
นั่นละอยู่แถวๆนั่นละบ่แม่นเขาหูว่านั่นดีกว่าบ่
เพราะมัน น้ำเริ่มเต็มหู
คุณยลีว่ามันออกจากหูแล้วนี่
ออกจากหูนั่นแหละ ออกจากหูนั่นแต่มันบอกเขาด่างมันเกี่ยวลบ
โอ้นี่ ขึ้นตรงนี้เลยครับสูง
มีคู่อยู่นี่ แล้ว
นี่บ่
บ่ หนูเท่าๆ นี่เขานี่ละนี่เขาพ่นนี่ เอาหนามมาตามมันออกเลยดิ
เขาเงาไม้ต้นนี้ แล้วเขาจะยกมาที่เก่า
ไอ้สาดิ
หนูน้อย
เขาหูแล้วป่ะนี่
น้อยแห้ง
หูหลายแห้ง
หนูน้อยหนูน้อยแล้วไม่รอดบวกไปเฉย
ผ่านบ่วงมาได้ยังไง
รอดบวกไปเฉยดิ แล้วพันบวกไปซื้ออยู่ไม่ประโยชน์เลย
หูแล้วบ่ถึงหันดอกหูมันหลายโพดมันเก่าออกกับพอหูแล้ว มันเอาหัวมาได้มันฆ่าสายยางเมื่อกี้มันดันออกมาได้
ผมว่าบองอยู่จากสิเรนบ่ดอกเว้ยยังบ่มีดัง
<laughs> แลนลงๆเลยแล้ว
ด้านน้ำมา
นี่มาแล้วมาแล้ว
ด้านน้ำมาละ
แต่ตันน้ำมาแล้วนี่ครับพี่น้องนี่
ออก
นี่มันเอาเลย
โอ้ยผมมีเสียมเนาะ
ครับพี่น้องครับเห็นหัวหนูแล้วครับนี่แต่ไม่ยอมออกมา
ให้ละมีดเอามีดแล้วโอ้
ถึงสายยางไหม โอ้เสียบรัด <laughs> เอาพี่น้องครับเมื่อกี้มันเอาหัวออกมาแล้วเด้อครับเด้อ
เร็วๆต้องลงไป
ตัวที่สองเหรอ
ตีน
นี่
เอาหูรีบ
โอ้เขาหู โอ้ครับตัวไม้ครับไม่เหรอครับนี่ นั่นหูนั่นเปิดได้พลุงนั่นพลุงหูนั่นน้ำออกนั่น แน่ไม่มันออกจากหูนั่นแหละนั่นน้ำนี่
โอ้น้ำจับทอดอยู่เว้ย
โอ้เมื่อกี้หนูเขานี่ครับนี่เขาไปนี่เลย
เห็นหนูเรียนขิงข้างมึงเอง
หนูไปค่อยๆมา เดี๋ยวอดสิรอพานรอเบิ้งหูนี่ครับนี่
หูไว้แน่หูที่บ่ใส่งานนะที่ผมไปเลย
บ่วง
จ้องไว้มันออกหูเดียว
ไปแล้วป่ะนี่ ฮะ ติดบ่วง พี่น้องนี่
เสร็จโจร ตัวใหญ่สำนัก
ดีครับพี่น้องครับโต้แต้มแรกให้มันครับพี่น้องครับเอาบ่วงดักไว้ นี่เนาะ กระบ่วงเลยยังวะ เอาใส่ไปอีกเอาใส่บ่วงนี่บ่วงอีกบ่วงนึงเลยอยู่นี่ เอาใส่ไปอีก อะไรเราไปหันครับตัวหนึ่งเลนเขามานี่นี่ หมูต้องทางไหนเลยสรุปแล้วหนูอยู่นี่แล้วนี่
ครับพี่น้อง
เฮ้ย
เขาบ่วงเสย
นี่บ่วงอีกอันหนึ่งได้เหนียวใส่ไว้ที่เขานี่นี่
นี่ก็บ่ได้กิน
เมียนมาเลย นี่ครับเมื่อกี้เขานี่แล้วนี่
เขาหุ้ย
เดี๋ยวก็ออกมาเรื่อยๆสรุปแล้วต้นนี้ลงไปเลย
เอาแก้วกูพบหินแล้ว
นี่มาแล้วอยู่บ่ ดึกๆนี่มือวะ เอาไปน้องครับตัวนี้เอาเสียมเอามีโตกัดไปเลย
หัวมันอยู่ข้างไหนเลยเว้ย
นันตีบินหัวมันเลย
หัวงอนมันเหรอ
กลับไปพี่น้องครับนี่นายจะอยู่แล้ว
ข้างไหนเจ้า
เรียบร้อยแน่
ตัวใหญ่ตัวโตเนี่ย
ว่าจะตัวใหญ่ มั่ว นี่ครับพี่น้องครับ กำลังออกครับ มันเป็นตัวนี้ดอก
ตัวบ่หันมันด้านทางของมันตัวนี้
มันเป็นตัวนี้ดอกนั่นนี่ยังสีด้านน้ำได้ หนามันดอกใหญ่หนึ่ง โอ้ตัวเจ็บ พี่ต้อมเอาไปนี่ นี่พี่ต้อมนี่เอา ไปเสียมโอ้เสียมไม่อ้น เดี๋ยว มันสิมีเงาใหม่อยู่นี่เด้อสับเดี๋ยวนี้มันโยกอยู่นี่มันออกมาแล้วนี่
เอาเสียมไกลไปเลยเอาเสียมไกลไปเลย
ล่อๆไว้ก็ได้
ว่ามันสิออกมันสิถึงง่ายไหม
เมื่อกี้ออกมาแล้วพาแล้วไม่หูอยู่นี่ยังอยู่อยู่นี่ยังอยู่อยู่ นี่ครับพี่น้องเห็นน้ำขยับบ่นี่ มาพอนี่ คอนเอานี่อีกคนนึงนี่ นี่ครับพี่น้องนี่นี่ยังเลยมาแท้นี่เตรียมเด้อ ต้นงามอยู่เด้อ เฮ้ย ตีตีมุเตียตีมุเตียละ หนูออกตะบุญครับพี่น้องเดี๋ยวบังตัวนี้ก่อน เริ่มออกแล้วนี่มาแล้ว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  เดี๋ยว นี่ละหนึ่งอยู่ป่ะ
อยู่
อ้าวครับดูอะไรครับ
อุ้ย
เดี๋ยวค่าขั้นดอกกันแล้วนี่มาแล้วครับนี่
เดี๋ยวน้อย
มาพอแล้วดิก
มันอันนี้
นี่พอมันโยกแล้วโยกแล้วนั่น
เอามีดมาเบิ่ง
โยกแล้วโยกแล้ว
ได้แล้วบ่ตัวนั้น
พอ ได้แล้วพอเสียงมันรอเลย ที่ก็เพื่อนนั่นเอางัดเอา
อ๋อนั่นละ
ไม่ต้องสับมัน หนูตัวเพื่อนก็ออกครับพี่น้องครับ
ต้นนี้ต้นใหญ่เด้ออุ้ย
ฮะ
มีเนี่ยไหม ต้นนี้มันก็โยกอยู่
แต่บุญก็ออกนะครับพี่น้องแต่บุญคุมองเพื่อนอยู่ เดี๋ยวบังทีละโต้ครับ
พอที่ตั้มพอที่ตั้มมาอ่านน้ำหูนี่ก่อนเนี่ย
นี่หูนั่นด้วยหมอพูดเถอะ
พอที่ตั้มมาอ่านน้ำหูนี่เนี่ย นี่หูเก่าเจ้าเฮ็ดโยกโยกว่าหันคือจังหนูมันออกดีเนี่ย
นั่น มาแล้วมาแล้วครับไม่เราครับ นี่ครับมาแล้วมาแล้ว
เจ้าโยก
นั่นเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง นี่
อันนั้นตัวน้อย
ทำด้วยกันแล้วใส่ด้วยกันแล้วครับ
เจ้าเฮ็ดแบบโยกโยกไรมัน
<laughs> เดี๋ยวตั้งพอไปแล้วบัตันออกครับต้นนั้น เดี๋ยวเสียเบิ้งเรื่อยๆครับ ตั้งผุนปูเพิ่นเอาได้ยังตั้งผุน มันได้บ่
ตัวนี้ตัวใหญ่เด้มาเฮ็ดโจโรอยู่เขาแห้ง ต้องหันเสียมาซะเนาะ
มันเพิ่นมาล่อนี่โดนเติบแล้วมันเปิดออก มันหยานปิดไว้เออสิแม่นมันล่ออยู่นี่โดนเติบแล้ว ใส่หูนี่ใส่น้ำหูนี่เดี๋ยวพ้น น้ำเริ่มเต็มแล้วครับหูทั้งนี้ก็เริ่มเต็มแล้ว น้ำเริ่มดันขึ้นมาแล้วครับ
ถ้าน้ำออกมันแล่นออกขึ้นเนี่ย
มันออก น้ำถึงมันเหรอ
ตัวนี้ตัวใหญ่สำเนาเว้ย
นั่นแล้วครับ
ยิงแล้วยิงแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับน้ำยิงเยอะไหมเหรอ
ดันไว้ดันไว้
โอ้เพิ่นอุดน้ำ
เฮ็ดให้มันยิงยิงให้มันไล่ก้นมันเนี่ย
เพิ่นอุดน้ำครับน้ำมันยก ออกมาว่าแต่ต้นใหญ่
ว่าแต่ต้นนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ซ้ำมันของที่ต้มได้ว่าหันล่ะ
แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งท่านนั้นนะครับ ของมัน
มันที่แท้ตั้งอยู่หลังบ่ได้ตั้งมันจะสับมันเลย
ให้มันออกหูเลย
อู้หู นี่ตัวมันหูนี่มันเป็นเหยียบกับตัวเนี่ยมึง
นาทีอดีอ่อนเปิดบ้างแล้วกัน
เห็นน้ำบ่
นี่มาแล้วนี่ยังนี่
กลางมาทั้งมัน
เนี่ยนี่เห็นน้ำอยู่บ่ตอนนี้โอ้มันอุดน้ำ โอ้มันน้ำโยกเลย
แรงขึ้น
มันโยกน้ำอยู่ นี่ครับอีกหูหนึ่งครับท่านเพื่อน
ตัวนี้เนี่ยหุ่นตัวนึง
เพิ่นเอาออกหูนี่
แล่นเขานี่ก็ที่ตัวนึงมัน
ไหวเอานอก ไปหาด่างคุณเลย
มันไปทางด้านคุณวะ
ยิงยักยิงยักนี่คนเฮ็ดมั้งเนาะ
ยิงยักยักอยู่นี่
คนเฮ็ดบ่หรือหยัง
เอ้ย สิคนเฮ็ดจะได้มีข้างนึง
นี่ครับพี่น้องโยกโยกอยู่นี่ โอ้เนี่ยโอ้โอ้โอ้
โอ้ไปเลยเด้อไปเลย
แม่นแท้โอ้แม่นแท้ฮะ เอาบุ้ยใหม่ตีพวกคนมานี่
สร้างมันเด็กขันมันก็ได้ขนาดนั้นบ่วงถามแล้วนั่น
โอ้ <laughs> เอาบ่วงดักมาเลยครับนี่ นี่ออกหูนี่แหละครับนี่
มันออกไปเดี๋ยวตัวนึงว่าหัน
โอ้
พูดออกไป
อยู่ลงกันนั่นกันยกนี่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 โยกกันนี่บ่เปิดแจ้ง เออนี่เห็นนี่ก็ น้ำเริ่มเต็มสูหูแล้ว
น้ำเต็มอยู่เลยดอก
เริ่มเต็มแล้ว
ไปยังไงนะ
ไอ้หนูออกมองไหน
มันสิออกข้างล่างเนี่ย
บ่ <laughs> แต่อุตส่าห์มาเบิ่งครับนี่
นั่น
โอ้นี่นี่นี่ยังอยู่นี่ยัง
บ่มันขึ้นมาหายใจ
นี่ครับเด้อพี่น้องเด้อ
มันขึ้นมาหายใจอยู่
เอางัดเอาคอมันเลยอุ้ยอุ้ยออกแล้วนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่
พัดอยู่แล้ว
มาลุ้นมึงตัวนี้ครับ ในโยกสิบอลเนี่ยโอ้นี่มาแล้วหนึ่งกับเรียบร้อยอยู่วะ
บ่อยู่
อุ้ย
บ่ได้
จับบ่เป็น
นี่มันเอาออกเลยปะเอาเหลือไม้แล้วก็ได้
จับบ่เป็น
บ่ถือ
ลงไปก่อน
ตัวใหญ่อยู่
ตะหมดตะลอยเลย
ตัวงามอยู่ มันต้องซับลึกๆหน่อยวะดับ กัดเน็กไปอีก พี่น้องเห็นหัวบ่เกี่ยวยังไงอยู่
มันหนีลงเลย น้ำมันออกว่ะ
เอาละมันนี่ไม่อีกแล้ว หนูแน่หนูไปทางอื่นเลยได้นี่ หนูลงเลย
น้ำหนูจางเหรอ
เออหนูลงแล้วน่าลงไปแล้ว
คนนี้ลงว่าน้ำมันไหล
น้ำไหลออกบ่มันก็ยังลงไปสิ
มีน้ำมันไหลลูกบ่าวบ่
เอาครับมาแล้วครับ นี่ ฮะบ่ นี่มาแล้วกึบ อยู่บ่อยู่แท้แถวนี้
ขันมาอยู่ที่เดี๋ยวบ้าง
อยู่ออกมา
ฮะระวังเด้อระวังมือเด้อ
เออ
ตัวนี้แหละครับพี่น้องครับตัวนี้แหละ บ่ใหญ่อีกทีเนาะแน่
มันถือมือ
บอกว่าแต่บ่อยู่ได้บ่เสียวเสียมออก
เดี๋ยวพอ
เดี๋ยวมันใจดี
พี่น้องครับตอนนี้จับเสียมซับไว้แล้วครับแล้วแต่จับปลาหนู ได้แล้วเนาะ อ้าว เริ่มมาเบิ่งหนูครับว่าประมาณใดฮะ บ่อยู่อ่ะ
หมื่นเลย
ถืออันไหนแน่ โอ้โห
มือนี่ปะ
เรามือเป่าสู่กันหนูเลยวะ อ้าวครับจับได้แล้ว อู้เบิ่งกองหางมันติล่ะอู้ยหนูใหญ่ตัวนี่
ตะวันมันเก่ง
นี่โอ้โห โอ้โห งามอยู่ครับตัวนี้
เอาเสียมให้ไปไหนไปเอาเสียมคนหนึ่งก้อนไว้
นิ่มข้อ
จับที่ลึกเลย
<laughs> ข้าวคู่ดิ้นเดี๋ยวเอาเด้อเอาเดี๋ยวเด้อ อันนี้ตัวแม่มันละ มันเปียกน้ำมาซื้อ เดี๋ยว มันจับหางมัน ได้หรือเปล่า มาแล้วโซ่บังกองงามเลยครับ
เดี๋ยวเสียมันนี้บ่นี่
นี่ <laughs> ครับตัวนี้ตัวงามอยู่ ตัวแม่มันเหรอ
บ่เพราะมันอยู่ฟังเขาตลอด
ไอ้จีดกินนมมันจะ
แม่สาวแม่สาว
เบิ่งดีครับนี่
นมมันบ่
แม่สาว
บ่แม่นมาเหยียบแถวนี้มันจะออก
หนูเถิก ตั้ม นี่ โอ้โห เดี๋ยวสะสมเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
แต่มองนี้มันได้ เพราะว่าเรามองหันเพิ่นเอาได้แล้วครับมองอดีโอนไพ่เบิ่ง ก็เหลือแค่มองนี้ครับที่เอาเพิ่นได้อยู่ พอหน้ามันเริ่มเต็มเริ่มออกแล้ว อันนี้ <coughs> หมางจอมปลวกเลยบ่นี่ นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเฮานะครับว่ามื้อนี้เฮาได้จักโตได้เป็นหนูน้อย3โตแล้วก็โตใหญ่2เป็น5โตครับ
มื้อนี้ได้หา
ได้หาแล้วเจ้าแก๊สเป่า นี่คันบ่หัวมันประมาณใด
หลายตัวอยู่มันบ่ได้
ตัวใหญ่
นี่ต้องยาก
หนูนั่นหลายโพด
นี่ครับ มาเป็นเมนูแล้วนี่เมนูแรกของเราครับ ออมหนู
ออมหนูตัวนี้
แล้ว ตักอันนั้นมัน นี่เมนูหนึงครับ
ก้อยหนูครับก้อยหนูนี่
อันนี้ก้อยหนูครับ
ก้อยหนูแซ่บแซ่บได้ก้อยหนูนี่
นี่ เมนูก้อยกับเมนูออม ตอนนี้ กำลังแต่งผักกำลังแต่งผ้าลุงครับ
มันแซ่บได้ดิ
ครับเด้อครับพี่น้องครับมากินข้าวกันนะครับเด้อ
ใส่มันใส่มัน
พี่น้องกำลังหลายๆ
กิน
ออมหนูกิน
ออมหนูพี่น้องกินเขาได้กัน
มันยังเลยออกแห้งกินแซ่บ ผมจะพากิน ก่อยก่อนครับนี่ ใส่หมูแดงในตัวนี้
แดงแดงนี่แซ่บครับ
ใส่หมูแดงเลย
แดงไม่ได้กิน
เป็นเมนูปลาเลย
ร้านนี้แซ่บเลยนี่ ครับหอมแป้งแซ่บ กันก่อน
อีหยังจะ
ก้อนหนู
หน่อยแท้กินไปไม่ได้น่ะ โอ้โห
ที่ดอกต่อก็พอเลย
กล้วยแต่มันแซ่บอีกคนน่ะ
ไปไป ว่ากันไปว่ากันใหม่ มันเดี๋ยวเรากัน
ฟ้าเร็วได้เรา
อันนี้มันยากมันเราแล้วก็ขืนใจเขาเลย
มัน
เดี๋ยวกันเก่า
เลยเขาหายอยู่บ่เว้ย โทรไปให้รับแน่
ไอ้ต้องถามว่าให้เนี่ยมันเถียงเขา
โอ้ยนี่มันนอนนี่หว่าโทรหาผัวอะไรก็แล้วโทรหาเมียอะไรก็แล้ว
ไอ้ล่ะเขาย่ายนั่นว่าสิมาแก้ในกัน
แล้วแก้
มันบกขมเนาะ
ไปทางไหน
เราสิมาแล้ว
มาหอดแล้วคือจังไป
มานอน
แซ่บครับแซ่บนี่โอ้ยจะมันก้อยแซ่บพวกนี่
มันก็ยังบกขม
ผมเหนื่อยเลย
มันสบายกระเด้าปะ ยังสิขม
บ่มีเลยพี่ มีเรียนบ่มีเลย เอาต้นยาฆ่าหนูไปกันเลย
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวมึงดิ
แค่คุณกับเราพี่ไก่ แต่เราว่าเนื้อหัว ลงไปในหู
น้ำแห้งเลย
ไปแรก
น้ำแห้งเลย
นี่ของแท้ครับของแท้
เอาไปแรกว่า
มักโคตรน้ำนั่น
<laughs>
กินในโต้มันกินในน้ำหลาย
เลยหาอยากแน่นอนเอาสูตรตัวน้ำ
นี่
เดี๋ยวมาสดตอนในเบิ้ง
นี่ตอนมันนี่เนี่ยผมว่า
เนื้อเนี่ย
แซ่บ
สดแต่น้ำอะไร
มันก็แซ่บก็กินน้ำดี
ลามาผู้นั้นได้แน่ผู้นี้ได้แน่หมูพ่ออะไร
น้ำผมไปเรื่อย
ไอ้หนูเนี่ยนะ ได้เครื่องรอพูด จะไม่ออกเบิด
หนูอะไร
น้ำออกมา
นวล
ฮะ
นวล
โอ้
เพราะว่า
หมูแดงมันไปอยู่
หลายเรื่องหนู
มันอ้วนไปหา
บ่ไป เสียบเรื่อยมา
ฮัลโหล
หมูยาวโค
โอ้ยมันหลาย
แต่มันไหนหูมันหลายมันถอยเนี่ย
เลย
กำลังก็เห็นเว้ยหูหนูลำไปสิเว้ย
แต่ว่าในหน้ามันต้องบกตัว
เนี่ยเมนูที่ขายดีแห้งคือเมนูนี่แหละก้อยนี่เบิดแล้วลงหันก็เบิดอีกแล้ว
พูดสื่อแมวเลย
แล้วไปแล้ว
มันซื้อมาเอาไปได้แต่ตอกหมูตอกน้ำบ่ได้ไปแต่ว่าในพูดเดี๋ยวผมมีได้เบิด
ไปว่าสิไปเอาเพียงเจ้าดูเจ้า ใส่ได้บ่
อย่างดูน้ำบ่ขึ้น ป้านมันบ่บก
พี่น้องนี่เลย ว่าจะเป็นเด็กที่เราตับผู้เดียวเด้อเท่นี่
ไปสองหนู
ตับเป็นตับนี่
ลงทุนซื้อหอดเครื่อง
ตับหนูครับ
ใส่ไฟเลย
ลงทุนซื้อหอดเครื่อง สองหนู
ซื้อเครื่องนี้นี่
มีเครื่องแล้วออกคนได้ก็ได้